ที่วันนี้นะคะ และวันนี้เราก็จะมา เออ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อันนี้จะมาเล่นเกมปิดตาทายของกัน ซึ่งไม่มีที่ปิดตาก็ใช้เป็นอันนี้แทน อันนี้มาเป็นฉุบใครแพ้ได้เป็นคนปิดตา
เจ๊ เจ๊
ที่อะไร
อ้าย
ให้เลยดีไปหยิบของอะไรมาก็ได้โดยที่ผู้ช่วยก็คือทาน ให้ทานกระซิบบอกน้องอะไรก็ได้แต่ก็เบาๆห้ามไม่ไฟได้ยิน
ป้ายอะไร
ถ้า นี่คือสลามนะ
ที่เรารีวิว
ทานอย่าเล่นอันนี้ดิ
มันนุ่ม
ไม่ให้
ขาขาดแล้ว
อย่าไฟปิดตานะคะ ดีแล้วดีไปหาของอะไรมันก็ได้ แล้วพี่ให้พี่มาจับพอพี่จับปุ๊บพี่ก็ต้องทาย
ดี
พอพี่ทายผิดก็อันนั้น อ่ะเริ่ม มาแล้วพูดด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ให้ ไหน
อ่ะ
ไหน ก็แก้วน้ำไง ถูกต้อง
เย้
หนึ่งคะแนน อ่ะดีห้ามแอบดูนะ แต่พี่ฝ้ายจะหยิบของที่ดีไม่มีทางรู้มา
อะไรยัง
<laughs> เอาเลย เอาให้เพื่อนๆเห็นดิอย่ามา อ่ะเลือกอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
นี่ต้องตั้งแบบนี้
ตามแบบนี้เออแล้วจับ
มันคือจับมันคืออะไร
มันคืออะไร
เออ
ตอบไม่ได้
เอออะไรไม่รู้
มันคือเครื่อง
ใช้อ่ะ
ไม่รู้ก็ได้ ไม่รู้ก็บอก ไม่ได้
ไม่รู้อะไร
หนึ่งสองสามคำตอบคือไขควง
เอ
นะ
อ
พี่บอกแล้ว <laughs> พี่พี่นำนะพี่อ่ะหนึ่งสองสามปิตา เอาไปหาของมาดิเอาใกล้ๆตูด
เอ้ย วันนี้
เออ ไม่มันเป็นครีม
ถูกต้อง
วายวาย
ค่ะน้อง
อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวมาหน้าตรงนี้
โอ้ยอืม
ดียังไม่ได้เลย
อื ม โอ้แต่ตัวอะไรมาตะกตีเนี่ย
มาอย่าเพิ่งมาหยิบเอง
เดี๋ยว ก็น้องจะได้
ไม่ไปหยิบ เอง
ก็อันยากๆให้น้องอ่ะว่ามันจะรู้ว่าล่ะ
เราอะไรเอาอะไรที่มันไม่ควรเหมาะกับการอันนั้นมาแล้ว อ่ะตามหนูละ
ไหนอะ สมุด
ผิด
อะไร
นั่นคือหนังสือ
อ้าวเหอะ
นะ
เออ
เพื่อนๆตอบดูนี่คือหนังสมุดของยูดีสมุดคือเขาเอาไว้เขียนแต่หนังสือเขาเอาไว้อ่าน
<laughs> ไม่ได้สักคะแนน
อ่ะต่อไปพี่ปิตาคราวนี้ให้ไม่ต้องช่วยให้น้องหยิบเองนะ อ่ะดีไปหาของมา
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนั้นไฟรู้หมด
ปาราราปาราราปารา
มามาละ
ไหนวะ โอ้ยง่ายๆอีตาก
เด้อ น้องก็ปัญหาอะไรก็ไม่รู้
อีตาก ขำอีกขำอีก อ่ะ ตาเนตเร็วๆ
เออเออ เออ
ค่ะไฟได้ของมาแล้วนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาหยิบมาหยิบมา
เมจิก
ถูกต้อง อ่ะค่ะเพื่อนป้าก็เป็นคนชนะนะคะ
ค่อยยังชั่ว
เย้ บ๊ายบาย